เครื่องดูดควันกระโจมขนาด 90 เซนติเมตรนะคะ รุ่น CXW 268 FC 928 KB จากแบรนด์ FRANKE เช่นกันค่ะ
ใช่ค่ะกำลังดูดของเขานะคะจะอยู่ที่ 1,000 ลูกบาศก์เมตรต่อชั่วโมงเลยทีเดียวเพราะว่า
1,600 ลูกบาศก์
1,600 ลูกบาศก์เมตรเพราะว่าเวลาเราผัดใช่ไหมคะผัดท่อดเนี่ยควันแน่นอนเลย
ใช แล้วคนไทยก็รู้อยู่ว่าทำอาหารรุนแรงมาก
ทำอาหารแน่นอนคือแบบควันเนี่ยคือแบบขึ้นมาปุ๊บดูดปั๊บเลย
ใช่ค่ะ และที่สำคัญตัวนี้นะคะ กระจกของเขาก็เป็นกระจกนิรภัยเหมือนกันพี่แอ้
เห็นไหม ใสแบบเงามากเลยนะคะ
ใช่ การควบคุมการทำงานของเขาเป็นยังไงคะ
การควบคุมการทำงานของเขาแน่นอนค่ะกิ๊กขานี่ปุ่มระบบสัมผัสค่ะ
นี่
ไร้รอยต่อเห็นปะดูดิสวยมากๆมันเรียบและสวยเหมือนทีวีนะเดี๋ยวน้องกิ๊กสาธิตการใช้งาน
อยากอะไรรอยต่อด้วยอ่ะ มันเรียบมากนี่อุ๊ย บอกเลยนี่เวลาที่เรากดปุ่มไฟนะคะตัวนี้จะสไลด์ขึ้นมานะคะแล้วเราเปิดเครื่องนะคะตัวนี้จะเริ่มทำงาน แล้วเราก็กดปุ่มนะคะนี่เราสามารถสไลด์แบบนี้ได้เลยค่ะเพื่อเลือกกำลังแรงดูดของเครื่องนะคะถ้าเราแบบว่าทำอาหารเสร็จแล้วเราอยากจะปิดนะคะเราสามารถกดปิดที่ปุ่มนี้ได้เลยนะคะ
ใช
นี่กด่ค้างไปนิดนึงแล้วเขาก็จะปิดให้ของเรานะคะอ่ะ นี่แบบนี้อันนี้แรงอ๋อปุ่มนี้แรงพอสูงสุดแล้วเราก็ปิดนะคะแล้วเราก็เลื่อนแบบนี้ได้เหมือนกัน ตัวนี้นะคะ
เห็นไหมดูสิสวย
ใช่และตัวนี้พี่แอ้เห็นคำว่า24ชั่วโมงไหมคะ24ชั่วโมงนี่หมายถึงว่าเครื่องดูดควันตัวนี้นะคะมีการฟอกอากาศให้ด้วยเมื่อสมมติว่าพี่แอ้ทำครัวหนักแล้วส่งกลิ่นเหม็นนะคะอยู่ในเครื่องครัว
ใช่ไหม คือมันแบบคลักคลุ้งในห้องอย่างนี้เนาะ
ใช่ตัวนี้สามารถเปิดไว้ได้ตลอด24ชั่วโมงนะคะจะเป็นแรง เป็นแรงแบบว่า แรงเบาๆนะคะเพื่อให้ตัวนี้ทำงานได้ตลอด24ชั่วโมงเห็นไหมคะว่าเขาสไลด์ลงมาแล้วและที่สำคัญนะคะปุ่มล็อกนี้คือ
คือทำเสียงเงียบมากเลยนะคะเนี่ย
ว่าสมมุติเวลาเราจะทำความสะอาดนะคะเรากลัวว่ามือเราจะไปโดนเครื่องทำให้เครื่องทำงานได้อันนี้เราสามารถกดปุ่มล็อกไว้เลยนะคะเครื่องก็จะสามารถล็อกแล้วเราก็จะเช็ดทำความสะอาดได้ง่ายๆเลยทีเดียวนะคะ